ที่ 3 ของการจัดงานวิถีข้าววิถีไทยข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะ ประชาชนให้ความสนใจร่วมชมงานอย่างคึกคักตลอดทั้งวันค่ะ งานวิถีข้าววิถีไทย Thai Rice Thainess นะคะกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากงานตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพ และตลาดน้ำวิถีไทยคลองประดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล วันนี้มีประชาชนทยอยมาเที่ยวชมงานอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมที่ได้รับความสนใจ คือนิทรรศการพระราชกรณียกิจของสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ในการพัฒนาข้าวไทย นิทรรศการข้าวไฮไลท์มหัศจรรย์ข้าวไทย การเพิ่มมูลค่าให้กับข้าว การจำหน่ายข้าวคุณภาพของไทยและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีข้าวเป็นวัตถุดิบ การจำหน่ายข้าวราคายุติธรรมที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้พบกับประชาชนผู้ซื้อข้าวโดยตรง รวมทั้งกิจกรรมการประกอบอาหารโดยเชฟระดับมืออาชีพของไทย และการแสดงวัฒนธรรม4ภาค ส่วนสินค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในงานคือข้าวพันธุ์ลืมผัวสำหรับผู้ที่สนใจสามารถไปเที่ยวชมงานได้จนถึงวันที่ 5 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา